ตามกระแสหมอลำ กดติดตามนำแน่เด้อ สวัสดีค่ะแฟนคลับ FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องหมอลำมันม่วนเนาะมื้อนี้แอดมินก็จะเอาข่าวสารน่ารักน่ารักวงการลูกทุ่งหมอลำเนาะช่วงนี้ก็เป็นข่าวสารของน้องแอ้มชลธิชาเนาะน้องก็ถือว่ากำลังเป็นศิลปินหญิงรุ่นเยาวชนเนาะพี่น้องคะที่กำลังมาแรงและก็กำลังมีชื่อเสียงอยู่ในขณะนี้ เพราะว่าน้องแอ้มชลธิชาเองเป็นแชมป์ดวลเพลงชิงทุนกว่า 21 สมัย แล้วก็เป็นเจ้าของฉายาชนุมานสะท้านทุ่งที่ทางข่าวลูกทุ่งเนาะพี่น้องได้มอบให้ ช่วงนี้น้องแอ้มก็จะมีกระแสแล้วก็มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องเนาะพี่น้องคะล่าสุดน้องก็ได้ cover เพลงผาแดงของน้องที่ต้นฉบับได้ร้องไว้ก็คือคุณต่ายอรทัยล่าสุดน้องแอ้มชลธิชาก็ผ่านมา 4 วันแล้วเนาะพี่น้องคะยอดวิวตอนนี้ก็ทะยานเกือบ 2 ล้านวิวแล้วค่ะ ยอดวิวล่าสุด1,700,000 วิว ส่วนเพลงขอพรท้าวเวสสุวรรณค่ายเพลงเดิมของเพลงซองเดอร์ก็ 13 วัน1,300,000 วิว แล้วก็เพลงแรกก็เพลงคำสัญญาที่ชานุมานก็9,900,000 วิวนะคะ พี่น้องก็ซอยกันเอาใจซอยเนาะดันยอดวิวช่วยกัน ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่อง Grammy Gold Official เนาะพี่น้องค่ะ ไปพูดคุยไปคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องแอ้มได้เนาะสำหรับพี่น้องแฟนคลับที่ยังบ่ทันได้ไปเบิงหรือว่าอยากไปเบิงอีกหลายๆรอบแล้วก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นแล้วก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์เนาะน้องแอ้มชลธิชาก็ถือว่าเป็นศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ที่มีคุณภาพในด้านของพลังเสียงนะพี่น้องค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของดีกรีแชมป์รายการดวลเพลงชิงทุนกว่า 21 สมัย ไปร้องหรือว่าไปทำการแสดงที่ไหน ก็จะมีแฟนคลับคอยติดตามแล้วก็ร้องให้กำลังใจอย่างล้นหลามนะพี่น้อง ไปงานแต่ละรอบก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจไม่ต่ำกว่า 2-3,000 คน เพราะว่าน้องแอ้มก็เป็นเด็กที่น่ารัก เอาง่ายๆนะพี่น้องก็ถือว่าเป็นศิลปินที่เป็นเบอร์ต้นๆ เป็นศิลปินแนวหน้า แล้วก็ที่สำคัญเนาะมีความสดใหม่ของวงการลูกทุ่งเพลง มีความสามารถที่อายุแค่ 17 ปี ก็นำพาตัวเองเข้าไปสู่ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่างค่ายแกรมมี่โกลด์ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากมายเนาะพี่น้องไม่ใช่ว่าค่ายเพลงแต่ละค่ายที่เป็นค่ายใหญ่ๆศิลปินทุกคนจะสามารถเข้าไปได้เนาะพี่น้อง ก็ต้องมีความสามารถเข้าไปบันทึกแผ่นเสียง แล้วก็คิดว่ามีผู้ติดตามเนาะอย่างเพลงของแอ้มชลธิชาเอง ก็ได้ cover เพลงของคุณต่ายอรทัยเพลงผาแดงของน้องก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลามเนาะพี่น้องคะก็หวังว่าในเร็วๆนี้เราจะได้เห็นซิงเกิลแรกของน้องแอ้มชลธิชาที่ เข้าห้องอัดเนาะจังใดพี่น้องก็รอติดตามแอดมินคิดว่าต้องกำลังอยู่ในเรื่องของการดำเนินการแน่นอนส่วนในช่วงนี้น้องกะติดตามช่องต่างๆของน้องแอมชลธิชาไว้เนาะว่ามีคิวการแสดงที่ไหนวันไหนและก็มี การอัปเดตจังใดเนาะก็ติดตามได้ที่แฟนเพจแอ้มชลธิชาหรือว่าพี่น้องแฟนคลับจะติดตามในช่องของหมอลำมันม่วนก็ได้นะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้แอดมินก็จะฟ้าวนำเอาข่าวสารของน้องแอมชลธิชามาฝากมาตอนแฟนคลับ FC ไปกิจกรรมต่างๆบ่ว่าจะเป็น ภารกิจในแต่ละวันของน้องแอมชลธิชาเขาก็สินำมาอัปเดตหรือว่าเป็นเรื่องของเพลงที่อยู่ในช่วงของ การปั่นยอดวิวเขาก็จะเอาข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับแฟนคลับ FC ได้รับชมหรือว่าท่านใดอยากติดตามในช่องทางที่เป็นกลุ่มแฟนคลับเนาะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ช่องทางของแอ้มชลธิชาแฟนคลับตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่มสาธารณะเนาะพี่น้องก็จะมีสมาชิกในกลุ่ม 30,000 กว่าคนเนาะพี่น้องก็เข้าไปพูดคุยไปให้กำลังใจกันได้ในนี้ก็จะมีแอดมินหลากหลายบ้านฮักเนาะเข้ามาซอยกันเบิ่งแยงแล้วก็มีในส่วนของน้องแอ้มชลธิชาเองด้วยเข้ามาพูดคุยพี่น้องเห็นเนาะบางท่านเนาะก็จะมาคอมเมนต์ให้กำลังใจส่งพลังบวกให้น้องแอ้มหลากหลายเนาะก็จะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆค่ะเพราะว่าการแชร์กิจกรรมต่างๆของน้องแอมเนาะบางท่านก็คอมเมนต์เนาะรายการดวลเพลงชิงทุนปกติจะดูก่อนที่ละครตอน1 ทุ่มจะมาประมาณ10 นาทีแต่พอเห็นน้องแอมมาแข่งขันจากนั้นก็เริ่มติดตามตั้งแต่ต้นเลยรอลุ้นและช่วยเชียร์น้องแอมมาตลอดดีใจกับน้องแอมมากที่มีวันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่สั่งพลังบวกให้กับศิลปินเนาะค่ะพี่น้องทำให้น้องมีกำลังใจในแต่ละวันเนาะค่ะพี่น้องคะน้องก็จะได้ไม่เครียดเนาะในการออกงานในแต่ละวันจะได้มีพลังบวกจะได้แสดงศักยภาพตัวเองออกมาอย่างเต็มที่จังใดแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องแอ้มชลธิชาคุณแม่คุณยายเนาะค่ะพี่น้องที่สามารถเลี้ยงดูหลานแล้วก็ลูกเป็นคนดีกตัญญูศิลปินเยาวชนก็เหมือนกันนะคะเยาวชนคนรุ่นใหม่อยากจะเอาน้องแอ้มชลธิชาเป็นตัวอย่างก็สามารถเอาเป็นตัวอย่างได้เนาะถือว่าเป็นเยาวชนคนที่มีความสามารถสร้างแต่สิ่งดีๆให้กับครอบครัวรวมไปถึง ภูมิลำเนาสถานที่เกิดไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรืออำเภอแล้วก็จังหวัดก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักแล้วก็ทำให้คนอยากมาเที่ยวจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะสำหรับแฟนคลับ FC ท่านใดอยากคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องแอ้มชลธิชา ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะแอดมินก็จะร่วมส่งพลังบวกให้กัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆวัน มีข่าวสารอันใดต่างๆ อัปเดตเฮากัมาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวแอดมินจะขอหยิบยกคลิปบางช่วงบางตอนเล็กๆน้อยๆในการแสดงในการส่งพลังเสียงเนาะของน้องแอ้มชลธิชา มาให้พี่น้องได้ติดตามและก็รับชมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
อุบล คนไกลอายบ่ยายดี ถนนหมายเลข24บ่มีรถอายผ่านมา